Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast นัดวันเวลามาเลย เพื่อไทย ซัดประยุทธ์ เลิกโทษร้านค้าเห็นแก่ตัว เดี๋ยวพาไปเดินตลาดดูความจริง นางสาวทัศนีย์ บูรณุปกรณ์ สส.เชียงใหม่พรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความแสดงความเห็น กรณีปัญหาสินค้าแพง พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลหามาตรการเร่งด่วนแบ่งเบาภาระประชาชน โดยระบุว่า #แพงทั้งแผ่นดิน ของขึ้นราคาทั้งตลาด ประยุทธ์เลิกโทษพ่อค้าแม่ค้าเห็นแก่ตัว แล้วมาเดินตลาดดูความจริง ดิฉันยินดีพาประยุทธ์เดินตลาด ฟังความเดือดร้อนของประชาชนด้วยตัวเอง กุ้งได้มีโอกาสลงพื้นที่ตลาดบ้านท่อ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อพูดคุยและสอบถามปัญหาความเดือดร้อนจากภาวะข้าวยากหมากแพง จากพี่น้องประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าในตลาด พบเป็นเสียงเดียวกันว่าสินค้าแทบทุกอย่างในตลาดได้ปรับราคาสูงขึ้น ไม่เว้นแม้แต่ถุงขยะ ถุงใส่แกง แก้วพลาสติก ใส่กาแฟ ภาวะของแพงกระทบกับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ร้านขายแกงถุงที่ปรับราคาขายได้เพียงแค่ครั้งเดียว แต่ราคาสินค้ากลับพุ่งสูงขึ้นทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าร้านแกงถุงต้องปรับลดปริมาณอาหารลง เพื่อให้ยังคงสามารถขายในราคาเดิมต่อไปได้และตอนนี้ข้าวสวยและข้าวเหนียวก็ปรับราคาสูงขึ้นอีกแล้ว ภาวะเช่นนี้ประชาชนจะอยู่ได้อย่างไรคะ นอกจากภาวะข้าวยากหมากแพงแล้ว พ่อค้าแม่ค้าต่างบ่นถึงภาวะเศรษฐกิจซบเซา โดยระบุว่าผู้บริโภคที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดบ้านท่อมีจำนวนลดลง ส่งผลให้รายได้ของพวกเขาลดลงตามไปด้วย นี่คือสภาวะจริงที่พ่อค้าแม่ค้ากำลังประสบอยู่ ต้นทุนของพวกเขาสูงขึ้น จึงจำเป็นต้องปรับราคาขาย แต่ประยุทธ์กลับก่นด่าพวกเขาว่าเห็นแก่ตัวที่ปรับราคาสินค้าสูงขึ้น หากประยุทธ์คอยอยู่แต่ในห้องแอร์แล้วรับรายงานจากลูกน้อง ไม่เข้าใจสภาวะปัญหาที่แท้จริงที่ประชาชนกำลังประสบอยู่ ท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย และจะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทุกหย่อมหญ้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดดิฉันจึงขอวิงวอนให้ประยุทธ์เร่งลงพื้นที่ตลาดสำรวจปัญหาที่แท้จริงที่กำลังเกิดขึ้นกับประชาชน เลิกอ่านเสียทีเถอะค่ะ รายงานที่มาจากลูกน้องท่านที่ผ่านการตกแต่งให้สวยงามมาแล้วหลายชั้น มาดูปัญหาจริงดีกว่านะคะ ดิฉันพร้อมพาท่านเดินสำรวจตลาดด้วยตนเอง หากท่านพร้อมก็นัดวันและเวลามาได้เลยค่ะ ดิฉันยินดีพาท่านรับฟังปัญหาจากปากของพี่น้องประชาชน เพื่อให้ท่านมีความเข้าใจที่ถูกต้องและปัญหาของพวกเขาจะได้รับการแก้ไขสักที ทัศนีย์ บูรณุปกรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่ เขต 1 พรรคเพื่อไทย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ